ค่ะวันนี้นะคะเราก็กำลังหาต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปปลูกในกระถางค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดาวจะได้ต้นอะไรค่ะกำลังสำรวจรอบบ้านกันอยู่นะคะ หลังจากที่ดาวเดินสำรวจนะคะดาวก็มาเจอนี่ค่ะ อันนี้เป็น เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือโขดตำลึงนะคะ แต่ดูเก่าแก่มากเลยโขดแบบว่า เป็นอย่างนี้เลยอะ เดี๋ยวดาวจะดึงโขดตำลึงนะคะ นี่เป็นตำลึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปปลูกโชว์โขดได้นะคะ เราเห็นเขาปลูกโชว์โขดแล้วเขาขายกันด้วยนะ ราคานี่ก็ หลักร้อยเลยนะคะแต่ถ้าสวยๆนี่ก็หลายร้อยอยู่นะ นี่นอกจากจะเป็น นี่ค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปลูกโชว์โขดกันค่ะ มันจะหักนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาออกไปแหละไอ้ตรงหักอะ่ะ เดี๋ยวค่ะจะให้เขาออกเป็นต้นเป็นหน่ออะไรตรงนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ น่าจะอยู่มานานแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปขุดโขดตำลึงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการตัดแต่งค่ะ ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ อย่างรากที่ยาวเกินไปแบบนี้เนี่ย ตัดออกไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะรากตัดออกค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะคะ เพราะว่าตำลึงเนี่ยเป็นง่ายค่ะ ตัดกิ่งนะคะ กิ่งแก่ๆเขาเอามาปักชำก็ได้เหมือนกันนะ เราเคยทำค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งเรียบร้อยนะคะเราก็จะปลูกในกระถาง ไม่ต้องใหญ่มากเอากระถางเล็ก ๆ ก็พอนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีกระถางสวยๆเนี่ย ก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ ตัวโขดตำลึงเนี่ยนะคะเขาบอกว่า นอกจากจะ ปลูกแล้วสวยงามนะคะ โขดตำลึงเนี่ยยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ นี่เราก็จะใช้ดินที่เราหมักไว้นั่นแหละ ดินธรรมดานั่นแหละค่ะ เอามาปลูกนะคะ เอาโขดตำลึงที่เราเตรียมไว้ค่ะ เอามาลงปลูกได้เลยนะคะ ตัวนี้โขดใหญ่มากเหมือนเขาสะสมอาหารนะคะ อยู่ในโขดนี้เลยค่ะ ทำรูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาจิ้มลงไปค่ะ เราจะปลูกแบบให้เห็นโขด โชว์โขดแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้โขดสวยมากๆเลย บางคนเขาก็จะหาพวกโขดตำลึงเนี่ยเอาไปทำยาด้วยค่ะ เขาบอกว่าเป็นยาที่แบบว่าบำรุงกำลังนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ลองไปหาไปศึกษากันดูนะคะ นี่เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะไปหา เอาดินใส่ให้สวยให้เต็มๆก่อนนะคะ ปลูกง่าย ใช้ดินอะไรก็ได้ค่ะ ดาวก็จะใช้เป็นดินที่เราหมักไว้นั่นแหละเอามาปลูกค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยดาวไปหาหินสวยๆนะคะ เอามาเรียงค่ะ อาจจะเป็นหินแคคตัสก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ดาวก็ไปหาหินที่หน้าบ้านดาวนั่นแหละเอามาใส่นะคะ นอกจากเราจะได้โชว์โขดสวยๆของตำลึงแล้วนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยเวลาเราทำกับข้าวเราก็ยังได้เด็ดใบตำลึงเนี่ยเอาไปทำกับข้าวได้ด้วยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ให้แน่นๆสวยๆนะ ทีนี้เราก็จะทำการรดน้ำค่ะ ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะคะ การรดน้ำเนี่ยก็รดให้ชุ่มๆค่ะ หลังจากรดเสร็จแล้วดาวก็จะเอาวางไว้ที่ร่มๆนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตากแดดล่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแดดมันแรงมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะรดน้ำได้ทุกวันเลยนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่ผ่านมาประมาณ 7 วันค่ะ โขดตำลึงของเราก็เริ่มออกใบออกยอดให้เห็นแล้วค่ะ เริ่มออกมา2ยอดแล้วนะคะ แต่เริ่มมีแมลงเต่าทองมากินแล้วค่ะ เพราะว่ายอดเขาอ่อนน่ากินนะคะนี่ หลังจากนี้นะคะเราก็ตัดยอดค่ะ คือเราจะไม่ให้เขาเลื้อยนะ เราก็จะค่อยๆตัดให้เป็นพุ่มไปได้เรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นนี่ค่ะ แมลงเต่าทองมากินนะคะ เห็นเมื่อเช้านี้ สำหรับการเลี้ยงดูนะคะ ก็คือเราก็จะค่อยๆตัดแต่งนะคะ ให้เป็นทรงพุ่มค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการรดน้ำตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ฮอร์โมนต่างๆลดได้นะคะ แล้วก็รดน้ำได้ทุกวันค่ะ แมลงศัตรูนะคะ ก็จะมีเป็นพวกแมลงเต่าแตงเต่าทองเพลี้ยต่างๆค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ